เรามีโครงการใหม่เรียกว่า AXAPRIMEBLUE เป็นโครงการที่เราพัฒนานะครับตัวแทนใหม่ๆ ให้มีความพร้อมที่จะสามารถพัฒนาตัวเองให้เป็น AXAPRIME โดยเร็ว และขณะเดียวกันโครงการนี้เรายังพัฒนาไปถึงผู้จัดการของตัวแทนด้วย เพราะฉะนั้นตัวแทนที่ได้เป็น AXAPRIMEBLUE เขาจะกลับไปทำงานในหน้างาน เขาจะเจอภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป เพราะว่าเราได้เตรียมความพร้อมหัวหน้าเขาแล้วด้วยเช่นกัน AXAPRIMEBLUE ต้องบอกว่าเข้มข้นไปด้วยทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ คือเรามีทั้ง training หลักสูตรการอบรมที่ให้ความรู้เกี่ยวกับประกันชีวิตทั้งหมด และเรามี coaching ด้วย คือ coaching ในการขาย coaching ในการทำงาน AXAPRIMEBLUE เหมือนเป็นขั้นต้นนะครับ เหมือนเป็น rookie นะครับ เพราะนั้นเราจะพัฒนาเฉพาะตัวแทนใหม่ เพื่อให้เขามีความพร้อมที่จะเติบโตเป็น AXAPRIME ต่อไป เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นจะเป็นเหมือนตัวแทนใหม่ที่มีศักยภาพ ต้องบอกว่าเราเปิดกว้างนะครับ ใครที่มีความฝันให้เดินมาหาเราครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นเด็กจบใหม่ หรือว่าคุณจะทำงานบริษัทสักพักหนึ่งแล้ว แล้วยังมันมันยังไม่ไปถึงฝันสักที ให้กลับมามองอาชีพของตัวแทนประกันชีวิตกับกรุงไทยแอกซ่าแล้วสร้างอาชีพไปด้วยกันครับ ของ AXAPRIMEBLUE จะมีรายได้ขั้นต่ำให้ ซึ่งในรายได้ขั้นต่ำเนี่ยเราก็จะมีแนวทางนะครับที่เขาจะสามารถสร้างผลงานได้เพื่อให้ได้รายได้ตัวนั้นด้วยครับ
ปีนี้ครบรอบ ยี่สิบห้า ปี เราสตาร์ทที่จะเปิดโอกาสสร้าง Newcomer นะครับ เราเรียกว่า AXAPRIMEBLUE นะครับสำหรับคนที่มาใหม่ เป็นการ groom ตั้งแต่วันแรก แล้วก็ถือว่าการจัดยุทธศาสตร์ในแง่ของ AXAPRIME ต้องไม่ว่าจะเป็น AXAPRIMEBLUE สำหรับคนมาใหม่นะครับ แล้วก็รวมถึงติดคุณวุฒิ AXAPRIME ระดับตัวแทนนะครับ แล้วก็รวมถึงคุณวุฒิ AXAPRIME ระดับผู้บริหาร รวมถึง AXAPRIME ระดับเจ้าของสำนักงานนะครับ อันเนี้ยมันเป็นความภาคภูมิใจ และเป็นการแสดงออกถึงความเป็นมืออาชีพนะครับของบริษัทกรุงไทยแอกซ่าครับ